ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มีในส่วนของเกียร์ออโต้นะครับรีวิวแต่เกียร์ manual เนาะก็ออโต้เข้ามาแล้วเรียบร้อยครับนะสำหรับตัวเตี้ยนะตัว Smart Cab นะครับ สองจุดสี่ ตัว เอ็น ที Z Edition นะครับปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์แสนสี่ครับแต่ราคาดีนะราคาแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ได้เกียร์ออโต้แน่นอนพี่คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ แปดพัน นะครับรวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อย เป็นตัวหน้าหมูป่าแถมเป็นคันสีขาวด้วยนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครับล้างตั้งขายพอเพราะว่ามาสภาพแบบกริบเลยนะครับรถคัดเกรดให้แล้วเรียบร้อยกันจากด้านหน้าก็เป็นในส่วนของสีดำ Piano Black นะครับนะสันเหลี่ยมฝากระโปรงก็ถือว่าโอเคเลยนะครับและที่สำคัญนะตัวโคมไฟ นี่ครับพี่ใสมาก นะครับลูกค้าคนเก่าดูแลรักษาดีมากนะผมไปดูทั้งสองฝั่งก่อน นี่เลยนะสีสวยนะรายละเอียดคันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ โอเคนะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยนะครับกระจังด้านหน้าก็ถือว่าแจ่มฝากระโปรงก็โอเคนะครับแก็บก็โอเค นะครับพี่ดูก่อน แก็บสวยมากไมล์สองหมื่นนะครับเกียร์ออโต้เนาะส่วนมากถ่ายแต่ในส่วนของที่เป็น เกียร์ manual นะเกียร์ออโต้เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะสำหรับคันนี้ก็เลขไมล์แค่แสนสี่เท่านั้นนะครับใครได้ไปยังไงก็คุ้ม ใครได้ไปยังไงก็คุ้มแน่นอนนะครับนะถ้าอยากได้แค่ติดต่อมานะพี่นะ ล้อแม็กนะครับนะสีสวยแจ่มๆนะครับนะล้อแม็กสีสวยแจ่มๆมาในพร้อมกับเป็นดิสหน้านะครับตัวยางปี สองพันยี่สิบสี่ ของดันลอปนะครับก็ได้ยางปีใหม่นะพี่ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มครับคันนี้ ผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ นะครับไม่ต้องห่วงนะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ แล้วก็แบตเตอรี่ผมมีการตรวจเช็คถ้าเกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้เลยนะครับพี่เอาไปขับเอาไปใช้ยาวๆนะยางปียี่สิบสี่แล้วเรียบร้อยนะครับมือจับในส่วนของตัว เอ็น ที เนาะก็จะเป็นในส่วนของสีดำแบบนี้ นะครับแต่ใครอยากเปลี่ยนเป็นโครเมียมนะผมไม่แนะนำไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับมันจะมีที่ครอบโครเมียมอยู่นะประดับยนต์มีขาย คู่หนึ่งก็ประมาณ หกเจ็ดร้อย นะครับไม่แพงมากเนาะในส่วนของกันสาดถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจัดการให้แถมให้เลยนะทั้งในส่วนของประตูหลักแล้วก็แคปด้วยนะครับสันเหลี่ยมด้านข้างถือว่าโอเคนะคันนี้เข้ามาใหม่สวยเลย นะครับคือ คือทีมทีมจัดซื้อเราก็ถือถือว่าสุดยอดนะ ที่สุดแล้วในประเทศไทยนะทีมจัดซื้อของเพชรยนต์นะคันรถเกรด A ล้วนๆนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแคปนะด้านหลังมีส่วนของกันชนให้ ปกติตาม standard ป้ายแดงจะไม่มีในส่วนของกันชน <coughs> ขออภัยนะครับ ปกติตาม standard ป้ายแดงตัวเตี้ยจะไม่มีในส่วนของกันชนให้ นะครับแต่ตัวนี้ใส่กันชนมาแล้วเรียบร้อยนะเป็นการเพิ่ม option ของ margin ของป้ายแดงนะเขาเพิ่ม option มาให้นะครับและที่สำคัญพี่ดู liner ก่อน ถึงเขาไม่จะแสนสี่นะครับ liner ไม่ได้ใช้งานหนักเลยพี่ นี่นะครับรถหน่วยงาน รถหน่วยงานจริงๆคันนี้ขับไปตรวจงาน คันนี้ขับไปตรวจงานนะครับถ้าใครอยากได้แค่ติดต่อมาด่วนๆเลย นะครับและที่สำคัญนะสติกเกอร์ก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่ม นะครับล้อแม็กแจ่มๆ ครับเมื่อกี้ขออภัยเนาะมีลูกค้าโทรเข้ามานะครับก็ถือว่าสวยนะผมให้ดูในส่วนของตัวคัสซีกับ พี่ดูตัวเลขนะครับสีขาวยังหายออกไม่หมดเลยนะ มันเป็นสีขาวที่เขาฝังเข้าไปในตัวเลขนะครับ ยังออกไม่หมดนะพี่ ตัวเลขคมๆไม่มีการเจียตอกใหม่แน่นอน นะครับคันนี้สวยนะขาวเดิมรอบคันไม่ไม่ได้ผ่านการทำสีมานะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาได้ประมาณวันสองวันปกตินะจะเข้ามาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะรถจะพร้อมขายนะครับเพราะว่าต้องเอาไปเก็บงานนะครับแล้วต้องเอาไปทำการสปานะแต่คันนี้ไม่ต้องทำอะไรครับเบาะมากริบเครื่องยนต์มากริบสีมากริบ นะครับเขาดูแลดีมากขนาดไมล์แสนสี่นะเกียร์ออโต้นะพี่รถหน่วยงานด้วย นะครับคันนี้ขาวเดิมรอบคันครับ ผมให้ดูในส่วนของภายในก่อน กิบๆเลยแหละ นะครับพี่ดูก่อนนี่ครับตัวแคป หัวน็อต สวยมากพี่สีไม่มีแตก นะครับเม็ดอาร์คขออนุญาตดึงนะครับคมๆแบบนี้ไม่เอาไม่ไม่รู้ว่าเห็นกันไหม นะครับ อ่ะดูตรงนี้เนี่ยเม็ดอาร์คครับอยู่ครบ เดิมรอบคันนะด้านหลังก็มี คันนี้คุ้มๆนะครับพวงมาลัยรอยแหวนขูดไม่มีนะครับเลขไมล์แสนสี่ตัวเบาะคู่หน้านะครับไม่ต้องทำอะไรเลย สะอาดสะอ้านรถหอมด้วย นะครับรถรถหอมด้วยได้เกียร์ออโต้พี่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน โคตรถูก ปกติถ้าตัว ตัวไมล์น้อยมานะเกียร์ออโต้นะครับนาราคามันจะไปอยู่ที่สี่เจ็ดสี่แปดเกือบห้านะครับ แต่คันนี้ถามว่าถ้าจะเอาไปใช้งานนะครับไมล์แสนสี่ไม่ได้ถือว่าเยอะ ผมว่ากำลังพอดีเพราะว่า ผมมีในส่วนของ warranty ให้พี่ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวถ้าอ่ามันอยู่ในเงื่อนไขนะครับนะอยู่อยู่ในการที่เรามาคุยกันเอาอย่างเงี้ยถ้าลูกค้ากังวลนะ ผมมีประกันเครื่องเกียร์ให้ ซ่อมศูนย์โตโยต้าเอาไปเลยหนึ่งปี แต่ขอให้อยู่ในเงื่อนไขนะเดี๋ยวผมจัดการให้ นะครับ ขออนุญาตสตาร์ทรถแล้วกันนะเหยียบเบรก โอ้โหเสียงเครื่องพี่ดังฟิวฟิวฟิวดีมากเลยนะ นี่ครับเลขไมล์แสนสี่เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบเอ็ดกิโลเมตร นะครับหน้าจอทัชสกรีนของแท้จากทางโตโยต้าแล้วเรียบร้อย นะครับแต่ก่อนจะได้ในส่วนของ Fortuner เจ็ด นิ้วนะแต่ตัวนี้ได้มา แปด นิ้วใหญ่กว่า Fortuner นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้ครบจบแต่ใครอยากไปเพิ่มออปชันในส่วนของ Android Auto และ Apple CarPlay นะครับสองเมนูนี้ สามารถไปเพิ่มได้ที่ศูนย์ Toyota นะครับนะสามารถไปเพิ่มได้ที่ศูนย์โตโยต้า นะครับครบจบแดชบอร์ดนะครับโอเคนะตรงนี้ก็มีในส่วนของที่เขา น่าจะวางกล้องหรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับ ตรงนี้โอ้โหคู่มือพี่คู่มือครบ รถหน่วยงานคู่มือเขาครบอยู่แล้ว นะครับไม่ต้องห่วง เนาะ เนี่ยคู่มือครบ นะเดี๋ยวผมบอกแล้วกันว่ามาจากบริษัทไหน นะครับซูมิโตโม นะครับบริษัทซูมิโตโมมันจะมีมิตซุยนะมิตซุยคือมิตซูโตโม่แหละนะครับแล้วก็มีในส่วนของอาคาเน นะครับแล้วก็มีอีกหลายๆนะแต่บริษัทหลักๆที่เป็นบริษัทใหญ่ๆในประเทศไทยก็จะมีในส่วนของซูมิโตโมหรือมิตซุยนะที่เราเรียกกันนะครับแล้วก็อีกอันนึงคืออาคาเน นะสองบริษัทนี้คือบริษัทเช่ารถใหญ่ๆเลยในประเทศไทยรถหน่วยงาน มีการเข้าศูนย์ทุกระยะเลขไมล์มีการบันทึกที่โตโยต้าทุกครั้งนะครับนะเวลาไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือมีมีการตรวจเช็คนะครับ นี่คือข้อดีของรถหน่วยงานมันจะเป็นรถเกรด A นะครับพวกนี้ตัวอะไรนะอยู่ในสภาพดีนะถุงยังไม่ได้แกะนะครับ แอร์เปิดมาเย็นนะครับ เกียร์ออโต้สวยๆผมขออนุญาตเปิดไฟแล้วกันนะไม่ค่อยเห็นเนาะเปิดกระจกลงแล้วกัน อ่านี่ครับ สวยๆนะเกียร์ออโต้เป็นสีดำนะครับไม่ได้ใหญ่มากนะผมว่ากำลังพอดีที่เท้าแขนมีให้ นี่พี่ สบาย อ่ามัน มีลูกค้าคนหนึ่งนะเขาทักผมมานะครับว่าจะมีตัวหนึ่งที่มันไม่มีที่ที่เท้าแขนนะ ผมไม่ค่อยเอามานะในส่วนของที่ลูกค้าเห็นคือคือตัวตัว J ส่วนมากผมมีผมมีเป็นตัว J พัดเลย เพราะว่าตัว J กับตัว J พัดราคาห่างกันอยู่ สามหมื่น ผมเอาตัว J พัดมาดีกว่า นะครับก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับ ครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับผมบอกเลยว่าใหม่กลิก นะครับน้ำใหม่กลิกแน่นอนแบตเตอรี่นะครับการ mark จากโรงงานแผ่นเพจ นะครับนี่เลย สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน พี่ โอ้โหนะเครื่องยนต์ครับผมก็สตาร์ทรถไปอยู่นะเสียงเครื่องนิ่งๆแน่นๆนะครับ หัวน็อตไม่ต้องพูดถึงพี่สวยอยู่แล้ว บอกแล้วว่าคันนี้ไม่ต้องทำอะไร นะครับเกียร์ออโต้รถหน่วยงานด้วย นะครับนี่ ตัวกิฟตัวอะไรครับนะครบครบจบเลย สี่สูบสิบหกวาล์วเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเดี๋ยวผมจัดการให้ลูกค้าไปนับหนึ่งต่อใหม่ได้เลยนะครับแบตเตอรี่เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้ไม่จำเป็นต้องรอสองปีนะครับแล้วก็ค่า ซี ซี เอ ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกันคันนี้คุ้มๆครบจบ นะครับเดิมรอบคันไม่ต้องทำอะไรเลยนะล้างตั้งขายพอ นะครับราคาซื้อสดเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับนะเดี๋ยวเรามาคุยกัน เรื่องของแถมเดี๋ยวผมจัดให้นะครับไม่ต้องห่วงเนาะ นี่คือ Toyota Revo นะครับสองจุดสี่ ตัว เอ็น ที Smart Cab Z Edition ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเลขไมล์แสนสี่เกียร์ออโต้รถหน่วยงานประวัติศูนย์พี่ มีการตรวจเช็ค สามารถเอาไปตรวจเช็คเลขไมล์ได้ด้วยนะเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับจากทาง Toyota คันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับสุดท้ายนี้ครับหน้าก่อนลาจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้พลาดรถใหม่สวยแบบนี้วันนี้แมนน้อยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ